สวัสดีครับ ตอนนี้ก็กำลังจะไปขึ้นเครื่องนะ อันนี้ก็ ออกจากเกตนะ ครับ โอเค อันนี้เป็นเครื่องของแอร์เอเชียนะ ก็ ประมาณหนึ่งชั่วโมง ประมาณห้าสิบนาทีครับ ไปถึงนั่น อันนี้เขาลงจอดปุ๊บก็พวกเราก็ขึ้นต่อเลย สนามบินไกลมาก อันนั้นน่าจะเป็น อันนั้นน่า ที่จอดเครื่องบินใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้นะฮะ ก็ครั้งแรกเลย
ของเราบันไดหน้าเนาะทางนี้แหละ ของของของเราเขาบอกว่าบันไดหน้า
อ่า อันนี้เป็นเครื่อง Airbus นะครับ
แต่ไปทางนู้น
ว่าครั้งแรกเราก็ตื่นเต้น อ่า อันนี้มาครั้งแรกนะครับ